เพราะว่าหมดเขตวันที่สิบสาม
น้องพลอยเปิด
ทุกคนมีสิทธิ์ไปสมัครได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกถึงวันที่สิบสาม
ก็เพิ่งรับสมัครวันนี้วันแรก
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็รอลุ้น
ใครสมัครก็ได้นะ ช่างพงสมัครได้ย้ายมาบ้านกกอก
ยายรอไม่สมัครอ่ะ
อืม
ฮะ
จะไปสมัครทำไม
ทำไมยายไม่สมัคร
เขาบอกว่าปากไม้เขาไม่เอาดอก
เฮ้ย
อืมเขาบอกมาแล้ว
บอกว่าอะไร
ว่าปากหมาไม่เลือก จะพาหมาออกจากปากเขาบอก
เพราะเพราะอะไรนะครับยาย ผมไม่ได้ยินเมื่อกี้
อืม
เอ้ย
ใครอยากสมัครก็สมัครสิเขาเปิดรับอยู่
ผมสมัครแล้วบอก
อืมเจ้ายายมาหรือยัง
ไม่ได้ไม่ใช่คนพื้นที่
อืม
เพราะอะไรยายถึงไม่สมัครนะครับ
อ่าเขาไม่ให้ยายสมัคร เขาว่ายายไม่เอา
ยายปากอะไร
ปากหมาเขาบอกไม่ขีดเอาดอก
เขาต้องให้ไปทำอะไรก่อนนะ
ปลาหมาออกจากปากก่อน
ยาย
เอาฮะ
แล้วมันจะออกหมดไหมอ่ะ
มันออกไม่หมดมันยังอยู่
ผ่ายังไง
หมามันไม่ได้อยู่ที่ปากมันอยู่ที่ใจ
นานเห็นไหม
โอ้ผ่าใจเลย
มันเพาะพันธุ์มาทางใจ
ต้องผ่าใจใช่ ถ้าไม่ถ้าไม่มีใจคิดมันก็พูดออกไม่ได้
ไม่ได้เป็นคู่แข่งแล้ว
โอ้ย
ว่าจะลงสมัครเลยไม่ได้สมัครเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่ทันได้ลงไปสมัครเลยแค่ว่าวเฉยๆเขาก็กากบาทแล้ว ไม่เอา
กากบาทนี่ไม่ใช่เรื่องนะกากบาทหมายหัวว่าไม่เอา
ไม่เอาก็กากบาทก็ไม่เอาไง อืมเขามาเลขลบไปเลยเขาบอก
ลบเลย
อืมเขาเฮ็ดอันบวกลบเลย ไม่เอา
เขาใส่
เขาบอก
ติดลบให้เลยนะ
ไม่ได้เดี๋ยวผมส่งไอ้โจ้ลง
โจ
โจ้ไม่ดิ
มันไม่เป็นหนังสือ
มานี่
ไปไหนอยู่ไหนเจ้าวะเอาพอพงษ์นรงค์
อืม
อาช่างพงษ์
ไอ้โจ้ลงผู้ใหญ่บ้านดูดิ
ต้อง ถ้าไม่ถ้าถ้าเป็นผู้ถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องทนแรงกระแทกในใดรถสิบล้อหรือรถอันพ่วงแบบเนี้ยอ่าต้องรับได้เด้
รถบัสรถทัวร์
เออรถบัสรถทัวร์รถอะไรเยอะแยะเพอเพอๆมีมีไอพ่นเครื่องบินด้วย
อันนี้นะขอโทษนะ
ไอพ่นเครื่องบิน
ขอโทษนะ
เหยียบเท้า
ครับผม
เนี่ย
ขอโทษไง
เออ ขอโทษไง
เออขอโทษ
ได้ยินบอกหูนะวันนี้
เออ
เอาแล้ว
นี่บอกหูอ่ะ
อ่า
นะ อยู่ที่บ้านผมน่ะ บ้านเกิดผมนะอยู่ที่อุดรน่ะเอ่อชาวบ้านน่ะอยากให้พ่อผมเป็น
อืม
นะแต่พ่อผมพูดว่าไง
ว่าไง
ไม่อยากเป็นหมารับใช้ชาวบ้าน
โอ้โห ไม่เป็นอย่าง
เออนะ
โอ้ก็โชว์เก่งตัว
แบบนี้สบายดี
เอาแล้ว
ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วมันต้องทนแรงกระแทก
กลับบ่ายโอเค
อะไรอย่าง
เออ
ยาย
จากผู้ใหญ่เออจากชาวบ้าน
จำมันได้อยู่
ให้ได้นะ
อะไร
จำได้อยู่บ่
อะไร
อันนี้แหละจำได้
จำไม่ได้
จำไม่ได้ แสดงว่ายาย
เฮ้ยเฮ้ย
รู้ทันมุก
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยฮะเฮ้ย
เอาอีกแล้วคุณนะ
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อสักครู่
เฮ้ย เออ
ใจเออจันบ้าเขาไปอยู่เทิร์น
เออ
ไปเอาหน้าประเต็นลง
ไม่ได้ครับ มันไม่มีมันไม่มีที่อยู่เทิร์น
อืม เออ
ต้องไปถนนสีแดง
อันนี้คือเดากันใช่ไหม
ไม่ได้เดาครับเห็นจริงๆครับ
ถนนสีแดงที่ไหนมันมีแถวเนี้ยมีแต่สองเลน
ทหารครับ
ทางมา
เขาไปยูเทิร์นโน่นเหรอ
เขาคงจะไปเขาคงจะไปปรึกษากันแล้วก็เราค่อยมาอีกทีนึงหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็มาจากอุดรใช่ไหมแล้วก็จะไปที่มุก เขาก็ค่อยมาอีกทีนึงหรือเปล่า
เนาะ
ก็แล้วแต่เขา
ครับ
เพราะเราไม่ได้เสียค่าน้ำมันช่วยเขาสักหน่อย
เชิญครับเชิญครับเชิญเข้ามาครับ เดี๋ยวรถชนครับ
รถชนตูดตี
นะ ตูดบุมี่ให้ส้นหรอกตูดค่ะบุมี่ยาย
โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้นะ
ไปเมื่อวานในเมื่อยบอกไปถึงใส
ฮะ
ครับ
หลายจริง
เมื่อวานเมื่อวานเขาไปใส่อะไปธุระ
ห่านห่านห่าน
ไปธุระนิดนึงแล้วก็
ห่านบ่แม่นบ่แม่นไก่ห่าน
ธุระประมาณชั่วโมงหนึงนี่แหละแล้วก็พายไอ้พายแอดมินกินข้าวเพราะว่าจ่าเอ็มกับบาวหนูน่ะเลี้ยงแอดมินเขาสัญญาไว้
อืม
เขาก็ไปธุระข่อยหน่อยนึง
กลับมาค่ำแม่นบอก
บ่คำได้ยายมากเลยแอดมิน
ได้อะไรเจ้าจุดธูปนะบอกนะ
ฮะ
เจ้าจุดธูปบ่เมื่อคืนน่ะ
เออข่อยจุดธูปแต่เลขข่อยบ่ค่อยมากปานใดแต่ข่อยรู้สึกว่าข่อยบ่ค่อยมาก
อ๋อบ่บ่มากเลยอันนั้นแล้วมันสิถือเจ้าฝันดีไหม
ข่อยก็จุดแล้ว
แต่คอยยังบ่ฮู้จักเลยว่าเลขหยัง เอฟ ซี ยังเราบอกไล่
แต่ฉันบ่เข้าไปเบิ่ง
มันปลิวไปเลยนะมั้ง
นี่นะปิว
อยู่นั่นนี่บ่
เออผู้หันเขาไปเบิ่งแม่
อืมยันมาเคลื่อนบ่ต้องเว้าดอก
ยามมันเคลื่อนบ่ต้องเว้าไปเบิ่งเอา
ไปเบิ่งเอา จุ่มนี่ฮู้จักเราบ่เลขประเด็น
เอฟ ซี บอกแล้ว
ไปดูในคลิป
แน่ เอฟ ซี
คลิปผมอีกแล้ว
ไปดูในคลิปป้าก็ได้
ไปดูในคลิปผมไม่มีนะ
ช่องสมอนชาแนลก็ได้
โอ้ยบ่ไปดูดอกเดี๋ยวค่อยขึ้นไล่ เอฟ ซี มาบอก
มีไหม
ไม่มีครับ ยังไม่ต้องไปดูก็ได้ไม่มี
ตกตกตกนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะเคลียร์โทรศัพท์ผู้ตัวว่า
ไปไหนจะไปไหนนี่
ฮะ
ไม่ต้องดูดีกว่าไม่มี
อ๋อเขาจะมาโทรศัพท์ไปทำไอ้
คุณนะที่บอกก่อนล่วงหน้า
ให้มัน เนียนๆหน่อยอ่ะมันจะจ่อยอ่ะนะ
หนูหนูได้ยินว่าป้าแตนจะไปสมัครผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่หรอ
ฮะ
ความลับทุกเจ้าคู่จาก
เมื่อกี้แม่พีบอกว่าถ้าบอกก็จะไม่เซอร์ไพรส์ดิป้าแตนอาจจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็ได้
แต่ว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะต้องเอาผู้หญิงได้มันจะขังเขาบอก
ว่าฝัน
ได้ยินบ่แม่ต้อย
ฝันบ่
ก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านนะต้องเป็นผู้หญิงนะไม่งั้นน่ะ
จัดเหมือนแม่มาต่อยไหม
โอ้
เพราะเพราะว่าเขาเขาว่ามาว่าต้องเป็นผู้หญิง
เดี๋ยวก็เหมือนยายรองอะ
ไปเตะปากเขา
นี่ไงนะ
คือจะได้ขึ้นแต่บ้านผู้ใหญ่บ้านเจ้าของเลย
แม่น
เตะปาก
ผู้ใหญ่ฟ้องผู้ใหญ่
รู้ไหมว่าเพราะอะไรถึงว่าไปเตะปากเขา ขนาดยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่เนาะ
ก็จะเตะปากแล้ว
น้องกับพี่สบาย
อุ้ยงัวน่ะ
พี่สบายน่ะเป็นโควิด
ควาย
เขาโทรมาบอกไม่มีพริกใส่ไม่มีพริกสดใส่แกง
อ่า
ยืนซื้อพริกสดอยู่ซื้อเครื่องปรุงอยู่เครื่องครัวน่ะ
แล้ว
เขาบอกเฮ้ยไอ้ต๋อมได้ยินข่าวว่าเป็นโควิดว้ายใครพูด
อืมเตะปากหมา
ทางบ้านพูดว้ายเตะปากหมดบ้านมาเด้อ
แม่ใจเย็นใจเย็นแม่ใจเย็นอย่าแรงอย่าแรงอย่าแรงสิ
เพราะว่าแม่เป็นโควิดแม่แม่มีความรับผิดชอบ
อย่า
ข้าวแล้ว
แรงอย่าแรงใจเย็น
มาจากไหนข้าวกล่อง
เสีย ภาพพจน์
งานปลาซอ
งานปลาซอ
เอาเขาขายแล้วบ่
เราขายแต่โดนแล้ว
โอ้ที่ที่แรกเราเราว่าเราบ่ขายเด้เราเฮ็ดชุบ YouTube น่ะ
แล้วเราไม่ได้ยูทูบ
เราเฮ็ด YouTube ค่อยถามเรามื้อนั้นเช้าแล้วยายสิเฮ็ด YouTube ว่ะ
เอ้าเขาซอมาเลยเหรอแล้วใครจ่าย
เราว่าหยอกมั้งเราว่าเล่น
เจ้ามาแล้ว
ใครจ่ายให้
จัก
เรามาวางเราก็ไป
ไปดูมะขาม ขามอันนี้โลเท่าไรแปดสิบบอกคุณยายละ ของใครวะง่วยลิ้นจี่ขโมยกินเลยลูกหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
อื้อหือเปรี้ยวโคตรเปรี้ยว โอ้หกสิบบาท หกสิบบาทค่ะ เออ
ใจเย็นใจเย็น
ตลาดน้อยลุงพลมะละกอคือเหี่ยวพ่อปานพิชังแท้เวลาก็กวาดพื้นกวาดบ้านอยู่ทำความสะอาดเนาะ
เออค่อยกระทำ
สงสัยหมาขึ้นนอนว่ะอันนั้นน่ะ
ขึ้นแน่นอน
นี่อันน่ะค่อยเห็นฮอตตีนมันนะเช็ด
อันนี้นะของมูนี่นะหมาขึ้นนอนทุกคืนเด้อ
โอ้ตกตาย
กลางเว้นก็ขึ้น หมาหนูนา
คือสกปรกแท้ว่ะ
มะขามเปรี้ยวมะขามอะไรของแม่แตนน่ะกินไม่ได้หรอกเขาเห็นจะๆเลย
เขาเห็นจ้าจ้าเลยใช่ไหมอืมเขาเห็นจ้าจ้าเลยใช่ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเด้อ